กุหลาบเอากุหลาบ
พ่อ
จ้า
ดูเหรียญ
เอากุหลาบ
โอ้ยเหรียญใครเนี่ย
เหรียญพอ
พ่อ
กุหลาบ
ไม่ใช่อันนี้มันเหรียญของของเล่นเนี่ยสิบบาทเนี่ยสิบเอ็ดบาทสิบบาทเนี่ย
เสียงใครร้องเพลงกุหลาบตลอดเวลาเนี้ย
โอ้ย ไม่มีใครหรอกอยู่หน้าบ้านน่ะ อืม เนี่ยมีเงินตั้งแต่สิบบาทนะ ของหนูนะพ่อเนี่ย
ค่ะ
เหรียญเนี่ย
ใช่เหรอคะ
ใช่ มันจะแบบ อันนี้มันมันเล่นได้ มันไม่แตกเลยมันไม่หายเลยอะ ปกติมันก็ไม่หายนะมันจะกิ้ง ตรงนี้ตลอดเลย
พี่เกียวเดี๋ยวพี่เกียวเป็นคนอาบน้ำรายต่อไปนะครับ ถึงคิวพี่ตาเสร็จแล้วก็เป็นพี่เกียวนะครับลูก พี่เกียวเขาได้ยินไหมเอ่ย
ส่งพี่แนน
<laughs> จำได้อยู่เหรอ
ไม่หายแล้ว บูเบแล้ว <laughs> นี่ไง เอ้ย
ขอขอขอ
อันนั้นใครอยู่ข้างนี้
ไหน ไหนอะ ไหนอะ
เอามาให้พี่แน่ครับ
ใต้ของถืออ่องไอ้เอาใส่นี้ก่อน
นางตัวหลุดมันจะถือผมมันถึงว่า
หนังเข่งหนังเข่ง
น้องคนเกษตรวิสัย
แน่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 
น้อย
แน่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 
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
แน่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 
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
แน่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 
ไอเชียร์อยู่บนพ้นคอยฝีพายอย่างอายถึกตา
แน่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 
แข่งเรือ ลำชีม้วนลาย
นี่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 
มองฝีพาย
มาทำให้หน่อย
อย่าเพิ่งไปหนึ่งขอ ทำอะไรไปหนึ่งนะคะ
โอ้ยเจ็บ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 
พี่แนนคะ พี่แนนอยู่ไหนคะ
อยู่นู่น
เอาไปพ่อลูกเอาไปพ่อ
มากเลย
พ่อขอพ่อต้องใช้ลูกพ่อต้องใช้
งานมันน้อย งานมันน้อย ข้างหน้า
น้องเป็นเหรอเพลงนี้
ไม่บอกว่าเราเป็น ไม่บอกหรอก หนูไม่บอกหรอก
หนูบอกน้อย
พ่อ พ่อไปชื่อพ่อพ่อชื่อภาษาอังกฤษพ่อยังไงอ่ะ
B I G
B
B I G
B V I
B I G เสร็จแล้วจ้า
B I G เหรอ
โอ้
V I G แล้วแล้วอ่ะ
ต่อไป คิวของนี่อาบน้ำเด้ออาบผู้นี้เสร็จแล้ว
เปิดให้หน่อย
เดี๋ยวอาบผู้นี้
เปิดให้หน่อย
อาสวัสดีสิก่อนก่อนจะเปิดอะไรนะก่อนจะดูการ์ตูนอะไรนะสวัสดีนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ Have a nice day เร็ว Have a nice day F to F F everybody เร็ว
Everybody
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 have a nice day a nice day
Happy Happy
nice day
อืมโชคดี
to everybody
ดูไปดีไปดาดี
อันนี้อะไรนี่ <laughs> ไปแบบนั้นปะ
มามีดาดีโมบูพอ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 
เป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเอ้ย น้องนาริตะ พ่อบิ๊ก น้องโตเกียว อยู่นำกันสามคน น้องนาริตะก็เว้าเก่งเก่ง น้องโตเกียวก็ร้องเพลงจ้อยจ้อย นี่ล่ะเนาะเขาว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พ่อแม่เป็นนักร้องก็ร้องเพลงเป็นตั้งแต่เกิดเอาโลดน้องโตเกียว <laughs> อ้าว เป็นตาฮักตาแพงคัก พ่อบิ๊กก็สอนภาษาอั่นน้องนาริตะดีดี พ่อบิ๊กเพิ่นได้ภาษาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเวลาลูกมาอยู่นำเพิ่นก็พาลูกเว้า อั่น ภาษาอังกฤษ น้องก็สิได้กลับไปเนาะ ได้น้อยได้หลายก็ยังดีแม่นบ่พี่น้องว่า เป็นตาฮักตาแพงความสุขของสามคนพ่อลูก โดนโดนได้มาพ้อเทื่อ แต่ว่าต่อไปนี้ก็ขอให้ได้พ้อกันดู๋ดู๋ ได้มาหากันดู๋ดู๋เนาะ ให้พ่อบิ๊ก แต่ว่าก็คือว่าล่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับงานพ่อบิ๊กนำเนาะ คันพ่อบิ๊กว่างตรงมื้อวันหยุดก็สิได้พ้อลูกพี่น้อง อ้าว มื้อนี้เบิดมื้อละเรา รอชมความสุขของสามคนพ่อลูกเนาะจ้ะ พ่อบิ๊กอาบน้ำให้น้องนาริตาเสร็จแล้วก็สิต่อด้วยน้องโตเกียว เสร็จแล้วก็สิพาลูกออกไปชอปปิงไปหาเล่นหาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งความสุขเบิดมื้อเลยเรามื้อนี้ เอฟ ซี รับรองว่ามีความสุขเบิดมื้อคือกันจ้ะ